สวัสดีจ้า SawEsanBanthung มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิผัดกะเพราเขียดสู่กินเนาะจ้าเนี่ยคือใบกะเพราที่สาวอีสานเตรียมไว้แล้ว เขียดเฮาก็สิได้นำเขียดมาฟักเนาะจ้า ฟักให้มันละเอียด ผัดกะเพราเผ็ดๆแซ่บๆสู่กินจ้าผัดเผ็ดเขียด จ้าเดี๋ยวสาวอีสานสับเขียดให้ละเอียดก่อน เฮาจั่งสิได้ลงมือปรุงกัน หลังจากที่เฮาสับเขียดแหลกแล้วเนาะจ้ะก็สิเริ่ม ปรุง นี่ผัด กะเพราสู่กินจ้ะผัดเขียดกะเพราสู่กินเฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดง่ายๆเมนูบ้านๆ นอกจากสิอ่อมแซ่บแล้วเฮาเอามาผัดกะเพรา สุดยอดเลยจ้ะ นี่เขียดที่เฮาสับแล้ว ขวด ให้มันหอม เริ่มปรุงเลยจ้ะ ซอสหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำปลา รสดีจ้ะ ผัดให้เครื่องหอม ท้ายคือใบกะเพรา นี่นะจ้ะของแซ่บที่เราเฮ็ดกินกันง่ายๆ กะเพราเขียด เครื่องปรุงปรุงแล้วสาวอีสานชิมนะจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะ มาเด้อผัดกะเพราเขียด สาวอีสานแซ่บหลาย จ้าผัดกะเพรา เขียดจะน้าหน่อย